เวทนาเป็นทางมาแห่งอนุสัย ภิกษุทั้งหลาย อาศัยตากับรูป เกิดจักขุวิญญาณ ความรู้แจ้งทางตาขึ้น อาศัยหูกับเสียง เกิดโสตวิญญาณ ความรู้แจ้งทางหูขึ้น อาศัยจมูกกับกลิ่น เกิดฆานวิญญาณ ความรู้แจ้งทางจมูกขึ้น อาศัยลิ้นกับรส เกิดชิวหาวิญญาณ ความรู้แจ้งทางลิ้นขึ้น อาศัยกายกับโผฏฐัพพะ เกิดกายวิญญาณ ความรู้แจ้งทางกายขึ้น และอาศัยใจกับธรรมารมณ์ เกิดมโนวิญญาณ ความรู้แจ้งทางใจขึ้น ความประจวบกันแห่งสิ่งทั้งสามนั้น ชื่อว่าผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีเวทนา อันเป็นสุขบ้าง ทุกข์บ้าง ไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องแล้ว ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะ ย่อมนอนเนื่องอยู่ในสันดานของบุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องแล้ว ย่อมเศร้าโศก ย่อมระทมใจ คร่ำครวญ ตีอกร่ำไห้ ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะ ย่อมนอนเนื่องอยู่ในสันดานของบุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ทุกข์ไม่สุขถูกต้องแล้ว ย่อมไม่รู้ตามเป็นจริง ซึ่งเหตุให้เกิดเวทนานั้นด้วย ซึ่งความดับแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทินภะ โทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะ อุบายเครื่องออกผลของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชา ย่อมนอนเนื่องอยู่ในสันดานของบุคคลนั้น ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนั้นหนอยังละอนุสัยคือราคะในเพราะสุขเวทนาไม่ได้ ยังบรรเทาอนุสัยคือปฏิฆะในเพราะทุกขเวทนาไม่ได้ ยังถอนอนุสัยคืออวิชชาในเพราะอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้ ยังละอวิชชาไม่ได้ และยังทำวิชชาให้เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว จักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรม ปัจจุบันนี้ ดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้เลย